ผมว่าการที่ เรารวมตัวกันได้แบบเนี้ยผมเชื่อว่าสิ่งที่มันดึงดูดพวกเราเข้ามาด้วยกันเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน เราชอบเหมือนกันเราชอบอะไรเหมือนกันเรารักสิ่งเดียวกันทำให้เกิด Seiko Mania Thailand ขึ้นมา
พอยหลักที่ตั้งกลุ่มขึ้นมาด้วยก็คือเป็นลักษณะของการพูดคุยเป็นเหมือนกับตอนเช้า
น่าจะ
ตื่นมาแล้วก็วันนี้ใส่นาฬิกาอะไร มาถ่ายรูปมาแล้วก็มาโพสต์คุยกันการรักษาการดูแลการสะสมอะไรพวกนี้ได้รู้จักคนที่ชอบมันเหมือนกัน
แชร์กัน
มีมุมมองคล้ายๆกัน แล้วมาแชร์ไอเดียกัน
สิ่งที่ที่ประทับใจก็คือ นอกจากเรื่องนาฬิกาที่เป็น topic ที่เราคุยกัน หลายๆคนเนี่ยเราสามารถคุยเรื่องอื่นๆได้ด้วย มันเป็นที่ที่เปิดโอกาสให้หลายๆคน ที่ทำกลุ่มเนี่ยจากแค่นาฬิกาไซโก้ที่ที่ชอบเนี่ย ทุกอย่างนั่นคือกำไรที่สุดละ
เอาจริงๆนะแรกๆผมไม่รู้จักไซโก้นะ มารู้จักเพราะว่าเว็บสยามนาฬิกา มันจะมีโพสต์ประจำวันว่า
วันนี้คุณใส่อะไรอ่า
วันนี้ใส่อะไร เออ
อืม
เฮ้ยมันมีคนใส่มอนสเตอร์ทุกวัน พอเราดูบ่อยๆ แล้วก็ซึมซับตรงนั้นมา นี่คือจุดเริ่มต้นและทำให้เริ่มเก็บสะสมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ผมเป็นอะไรก็ได้ที่คาดข้อมือผมชอบหมด แต่พอมาเจอไซโก้ ผมจะมีความแตกต่างจากแอดมินทั้งหมด ตี้จะมีชอบซูโม่เป็นหลัก เอ็มจะชอบมอนสเตอร์ พี่อาร์ตจะชอบเอ็มพวก เอ็ม สามร้อย หรือพวกมารีนมาสเตอร์ ผมจะเป็นคนที่อะไรก็ได้ไซโก้ ผมจะใส่ทุกๆ fragment ของเขา คุณมาใส่นาฬิกาไซโก้เรือนละ สามพัน ผมก็ถือว่าคุณเป็นคนที่ใส่ไซโก้เหมือนกัน
เราเริ่มจากความรักล้วนๆเลย ความชอบที่เหมือนกัน เราได้มิตรภาพมากขึ้น
อืม
ทั้งกลุ่มที่เด็ก กลุ่มผู้ใหญ่
อ่า
กลุ่มวัยเดียวกัน คนละสายงาน คนละสายอาชีพ คือทุกวันนี้มันเกินคำว่า แค่นาฬิกาไซโก้แล้ว
นอกจากความรักความชอบเห็นเห็นเลยก็คือความเป็นพี่เป็นน้องคุยกันเป็นเพื่อนได้ทุกคนเนาะ
ที่ตี้รู้จักไซโก้เนี่ยนับมาถึงวันนี้เนี่ยเวลาที่เปิดเว็บเนี่ยมันยังมีอยู่นะรุ่นที่ตี้ไม่เคยเห็น มันก็เลยเป็นเสน่ห์ที่ที่ยังติดอยู่กับไซโก้เป็นแบรนด์ที่มีความหลากหลายค่อนข้างเยอะมาก
ไซโก้เป็นนาฬิกาแบรนด์แรกที่ทำให้อยากจะจริงจังกับนาฬิกา แล้วก็มันเหมือนกับพอไปค้นพบอะไรบางอย่างที่เป็นรุ่นที่เราชอบจริงแล้วรู้สึกว่ามันใช่